สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานลั่นทุ่งนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกันอีก คือเก่านะครับในช่วง วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับ มื้อนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งการ เตรียมแปลงและก็การหว่านข้าวโพด นะครับเพื่อที่ เอาไว้ตัดต้นเลี้ยงสัตว์นะครับ อยู่ในถังนี้นะครับเป็นเม็ดข้าวโพดนะครับ เมื่อเราเตรียมแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สิ นำปุ๋ย คอกนะครับเป็นปุ๋ยขี้ไก่ นะครับมาหว่านรองพื้น เสร็จแล้วก็หว่านด้วยปุ๋ยเคมี นะครับสูตรเสมอก็ได้นะครับสูตรใดก็ได้นะครับ เครื่องกระสอบนะครับในแปลงนี้นะครับ แล้วก็หว่านเม็ดข้าวโพดอีก สามสิบห้ากิโลนะครับสำหรับแปลงนี้ ระยะเวลาในการตัดต้นนะครับก็ประมาณยี่สิบเอ็ดมื้อถึงสามสิบมื้อนะครับ นี่อีกแปลงหนึ่งนะครับเป็นแปลงที่สองนะครับติดกัน แปลงนี้ก็เป็นการเตรียม เตรียมดินไว้นะครับแต่ว่าแปลงนี้เขาปั้นดินไว้ก่อนแล้ว มีการหว่านปุ๋ยขี้ไก่ ยี่สิบสอบ แล้วก็หว่านปุ๋ยเคมี เครื่องสอบนะครับ ตามด้วยเม็ดข้าวโพดอีกสามสิบห้ากิโล ระยะเวลาในการ เก็บเกี่ยวกับยี่สิบเอ็ดมื้อถึงสามสิบมื้อตามที่ผมบอกไว้นะครับ นี่เป็นการหว่านเมล็ดนะครับ กับความถี่ของเมล็ดนะครับกับ หว่านไว้ทีนิดนึงนะครับเพื่อกันมันบ่ออกนะครับ อันนี้เป็นการหว่านตัดต้นเพื่อให้งัวนะครับจำหน่ายให้งัวบ่ได้เอาเมล็ดนะครับกสิหว่านทีจักนิดนึงถ้าเป็นการปลูกเอาฝักกะแปลงนี้ก็ประมาณห้าโลนะครับแต่นี่เป็นการหว่านเพื่อตัดต้นก็สามสิบห้าโลเสร็จแล้วเราก็สินำรถมาปั่นนะครับหลังจากนั้นก็สิรดน้ำเจ็ดมื้อแรกนี่ต้องให้ความชุ่มตลอดนะครับเม็ดข้าวโพดจึงสิออกถ้าภายในเจ็ดมื้อที่เราหว่านนี่กันให้น้ำบ่ทั่วถึงนะครับหลังจากนั้นเม็ดข้าวโพดก็สิเน่าเสียนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเจ็ดมื้อแรกหลังจากหว่านนี่ต้องให้น้ำให้ถึงนะครับให้ดินชุ่มตลอดเม็ดข้าวโพดก็สิงอกออกมาดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอกันส่ำนี้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ